ผีน้อยเกาหลีนะฮะ เสียงครวญจากคนไกล มีคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามานะ เขาบ่คิดถึงหรอกผู้หาเงินนะ เขาคิดเพียงแค่ได้เงินเข้ามายายเอ้ย ทั้งเล่นหวย ทั้งดื่ม ทั้งเหล้า ทั้งเมา สำหรับไอ้เราก็ทำงานในประเทศเกาหลีเหมือนกัน แต่ว่าบ่ได้เป็นผีน้อยเนาะ อันนี้มารอบที่ 2 แล้ว บอกเลยว่าแรกๆ เหมือนจะภูมิใจ ใช้หนี้ ใช้สิน ซื้อรถ เริ่มสร้างบ้าน มันน่าจะพอ เพราะเราตัวคนเดียวที่เสียสละก้าวมา ไม่มีลูกมีผัวเนาะ สุดท้ายมันบ่พอนะคะ เพราะความอยากได้อยากดีของพ่อแม่แล้วก็น้องเนาะ คนที่อยู่ หนูมีน้องสองคนนะคะ เป็นพี่คนโต เดินทางมาเกาหลีครั้งแรกอายุ 27 ปีนะ ผ่านไป 4 ปี หมดคอนแทค ตอนนี้กลับมาอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 2 แต่ครั้งที่ 2 นี้บอกเลยว่าประสบการณ์ครั้งแรกก็เป็นครูให้กับตัวเองนะคะ เป็นครูให้กับตัวเอง หนึ่ง เงินไม่เหลือไว้ให้เราเลยเนาะ สอง หนี้สินที่เรารื้อไว้หมดแล้ว เขามาเริ่มใหม่นะคะ สาม โอเค นี่ข้อ 3 นี่โอเค ถือว่าดี บ้านเสร็จเนาะ มีรถ แต่คำว่ารถก็ยังว่าแหละ ซื้อมาใหม่ก็ใหม่ กว่าเราจะมาผ่อนเนาะ พอหมดไปมันก็เก่า เก่าแล้วก็ซ่อม คนใช้คือคนอยู่ตรงนู้นนะคะ น้ำมันก็เป็นของเรานะ เงินเดือนส่งกินก็เป็นของเรา ค่าผ่อนรถก็เป็นของเรา พอไปชน น้องเจ็บ ค่าพยาบาลก็เป็นของเรา ยายจ๋าเอ้ย นะคะ ตอนนี้รอบโปรเจกต์ 2 เข้ามารอบที่ 2 นะ ไอ้คอนแทคทีละ 4 ปีนะ เข้ามา 2 ปีละ ก็มานั่งฟังวิดีโอยายจ๋าอยู่เด้ คิดแล้วมาเห็นเรื่องผีน้อยตรงเนี้ยนะ บอกเลยว่าน่าสงสารเขาจริงๆ ยิ่งตอนเนี้ยในเกาหลีเนี่ยเขาเลาะกวาดนะคะ บางคนไปเจอเจ้านายร้ายแบบความไม่อยากกลับเมืองไทย เพราะว่าภาระต้องส่งเนาะ ก็หลบหลีกก็โดนบีบบังคับอย่างที่ข่าวบอกมายายจ๋า เอาจริงๆ ข่าวเขาก็มีทั้งทีวี ทั้งช่องอื่น ช่องที่อยู่ในเกาหลี แต่น่าสงสารนะ พ่อแม่บางคนยังไม่มีความรู้สึกที่จะสงสารลูกของตัวเองเลยยายเอ้ย ว่าซั่นนะ อันนี้พูดถึงนะ ของข้อยก็คือกัน ว่าซั่น มานี่รอบที่สองปัญหาไม่ใช่อะไร ลูกชายจะแต่งงาน บวชก็เงินเรานะ เรียนก็เงินเรา สรุปแล้วตอนนี้เขาจะแต่งงาน อ่ะ ต้องหาเงินสินสอดให้แม่ ก็เลยบอกว่าหางานทำเนาะ เรียนก็จบแล้ว ทำงานหาเงินแล้วแต่งกันเอง แม่ก็โวยวายฟูมฟาย เหตุผลเพราะอะไรนะ น้องไปเอาเด็กที่ยังไม่ครบ 18 พ่อแม่เขาโวยวาย รักกันตามกันมาเป็นเรื่องเนาะ ครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่เดือดก่อนที่จะเขียนมาหายายจ๋านะคะ อันนี้เขียนมาเมื่อคืนนี้เนาะ เขียนมา ใช่ เขียนมาเมื่อเช้านี้นี่ตอนบ่ายเย็น ไอ้บ่าย 2 ของเบลเยียม อ่ะ ยังไม่นานวันนี้เองนะคะ เพิ่งเห็นเนาะ เนาะ เป็นเรื่อง แม่บอกว่าพวก ถ้ามึงยังไม่มีเงินส่ง ก็จะไปกู้ธนาคารต่อ อ่ะ อันนี้เริ่มสร้างหนี้แล้วนะ สร้างหนี้ใหม่ แล้วใครเราจะรับผิดชอบ ใครเราจะรับผิดชอบ ก็เลยการมีปากมีเสียงกันกับแม่ แล้วมึงจะให้กูทำยังไงล่ะ มึงจะไม่ช่วยน้อง มึงจะปล่อยให้น้องนู่นนี่นั่นหรอ เพราะว่าไอ้ เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราเด็กไม่ครบ ไอ้ผู้เยาว์ พรากผู้เยาว์หรอ เนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ ก็เป็นเรื่อง อ่ะ นี่ ถึงเราจะพูดหรือเถียงหรือให้เขาไปสู้เอง ยังไงแม่ก็นำหน้า เพราะลูกชายรักเนาะ ลูกคนเล็กนะฮะ ก็ต้องทำใจ แต่บอกตรงๆเลยนะ มารอบเนี้ย แบ่งเก็บเงินเข้าบัญชีตัวเองไว้ ยายจ๋าเอ้ย แบ่งเก็บเงินเข้าบัญชีตัวเองไว้ พยายามที่จะไม่พูด พยายามอด พยายามทน แต่ก็พูดเสมอว่า ให้พินิจพิจารณายายเอ้ย แม่เอ้ย ชีวิตข้อยก็แก่ขึ้นสุกมื้อนะ อายุก็มากขึ้น ตอนนี้ก็จะเข้า 30 แล้ว ให้พินิจพิจารณาดูว่าซั่น จะมานั่งให้เฝ้าลูกหลาน ผัวก็ไม่มี ลูกก็ไม่มี ของตัวเองก็ไม่มี แล้วทีเนี้ยสร้างภาระปัญหาเพิ่มแบบนี้จะไหวไหม ยายจ๋าบอกเลย พูดไปก็เศร้า นี่แหละคือหัวใจคำว่า พูดได้เขาก็ไม่ฟังนะ พูดได้เราก็ไม่ดี กลายเป็นลูกเนรคุณยามเราไม่มีหรือให้ไม่ได้ เข็น เข็น เงินเดือนออกมาเนาะ หนูทำงานเงินเดือนออกมาสองครั้ง แต่ว่ามันก็ผิดอยู่ที่เราแหละ เราก็บอกเขาตามตรงในชีวิตความเป็นลูก กับพ่อแม่ก็คิดว่ารักเราเนาะ เราก็พูดตรงๆตั้งแต่แรกแล้วว่าเงินเดือนประมาณเท่านี้เท่านี้ จริงอยู่ว่ามันเท่านั้น แต่กินใช้อยู่ที่นู่นเราก็ต้องใช้จ่ายนะ บอกให้เราประหยัดแต่ทางบ้านไม่เคยช่วยเซฟและเก็บไว้ให้เลยนะคะ ไม่เคยประหยัดไว้ให้เลย แล้วจะเอาไหนมามี วันนี้หมดแรงทะเลาะเรื่องน้องนะคะ ทะเลาะเรื่องน้อง เรื่องผู้หญิง ก็เลยวางไป แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปเดินหาเงินเนาะ เพื่อแก้ไขปัญหาในตรงนั้น คิดอยู่ คิดแล้วคิดอีก ว่าใครสร้างก็ให้คนนั้นมันแก้ไข ให้มันไปทำงานแล้วให้มันไปใช้หนี้ตรงนี้เองนะ อันนี้คิดนะ เพราะวันนั้นเถียงกับแม่ก็วางไปเลยเนาะ ยังไม่ได้คุยอะไร และจะตัดเงินเดือนผ่อนลง นี่ความรู้สึกเนาะ อันนี้เขียนมาหายายจ๋านะคะ ลง แล้วจะเก็บเข้าบัญชีตัวเองไว้เพิ่มอีกสักนิด เพราะตั้งแต่มา 2 ปีนี้ก็ได้ไม่เท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวอันนั้นอันนี้สุดท้ายเราก็ใจอ่อนนะคะ ให้เขาอยู่ดี แต่มองแล้วมันไม่มีคำว่าจบ เพราะตอนนี้มันจุนเจือลงไปถึงน้อง แล้วทีนี้น้องมีครอบครัว มีน้องสะใภ้เข้ามา เขาจะมาช่วยเหลือ หรือเขาจะมาสร้างปัญหาให้เราเพิ่ม ก็ยังไม่รู้จักเลย ยายเอ๋ย ฟังแล้วก็เหนื่อยหัวใจนะคะ ว่าลูกเขาก็ยังเรียนอยู่ ว่างั้น ผู้หญิงก็ได้ สิไปรับปากรับคำเอาเขามาเรียนบ่ สำหรับแม่เฮา ข้อยก็บ่ฮู้จะยังไง จะเข้มแข็งได้บ่ยาย ฝากถึง เว้าไปเขาก็บ่เข้าใจ ทุกข์ในหัวใจคือคนผู้หานะ ถ้าบ่เก็บไว้ หวังสิถอยหลังไปเพิ่งเขา หรือให้เขาเก็บไว้ให้ บอกเลยอย่าฝัน นับจากวันนี้สิเข้มแข็งกับเจ้าของหลายๆ นะ สิให้เท่าที่ให้ได้ อันไหนที่สร้างปัญหา หนี้สินที่จะแต่งงานน้อง ให้เขาลุกขึ้นมารับผิดชอบ หางานทำ และจ่ายเอง เพราะ ธ.ก.ส. มันก็บ่ได้จี้แบบว่าคักๆ เนาะ มันก็เสียเป็นรายปีจ่ายดอกไป อีปอยในเรื่องนี้คิดเห็นเป็นจังใด ว่าซั่น ยายตอบหนูสักคำสิ ว่าซั่น ลูกสาวเกาหลีพี่น้อง ตอบชัดๆ คิดถูกแล้ว และคิดต้องทำ ให้แม่ได้รู้สึกนะ เพราะเฮาก็เฒ่าลงซุมื้อ เว้า ทำงานเมืองนอก เห็นบ่ ทั้งหนาวทั้งน้ำแข็ง ภาพที่ส่งมาให้ยายดูเนี่ย เจ็บป่วย หงอยเหงาอยู่คนเดียว เซฟ เก็บเงิน กำหนดกลับ เฮาตัวผู้เดียว มีเงินมีทุน ตั้งหลักเจ้าของ เฮาสิมาบืนอยู่นี่ได้จักปี เพื่อคนอื่นได้อีกนานเท่าใด มีให้เจ้าของหรือยัง คิดแบบนี้บ่ผิดนะ เพราะเราก็ช่วยเหลือเขามาจนพ้นเรียนจบแล้วเนาะ อันหยังก็มีสำรองให้สะดวกสบายแล้ว นับจากวันนี้พูดแล้วให้ทำ ทำอย่างคำพูดเพื่อเจ้าของ แม่บ่เข้าใจแรกๆ ปล่อยเพิ่น เฮาบ่ได้ทิ้ง ให้ใช้ให้สอย แต่บ่ให้เหลือเผื่อแผ่รอบข้างคนอื่น สบายจนคิดว่าเงินหล่นมาจากฟ้านะ ทำงานเกาหลีบ่ได้สบาย อยู่กลางไฮ่กลางสวน น้ำแข็งหนาขนาดนั้น จริงๆ ตัดใจเถอะ แล้วถอยหลังมากำหนดเงินที่จะให้เขา และถอยหลังเก็บเงิน ดูแลชีวิตเจ้าของ สาวเอ้ย ยายจ๋าก็ให้กำลังใจได้เท่านี้เนาะ ฝากทุกคนเป็นคอมเมนต์ แล้วก็ช่วยเสริมเติมกำลังใจ คำแนะนำเพิ่มด้วยนะคะ จักผู้ใดมาเคาะประตูตั้งๆ ไปเบิ่งก่อนเด้อ ผัวเราว่า